สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพิงเพชรยนต์นะคะ ในช่องของพิงเพชรยนต์รถกระบะและรถครอบครัวนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่ ยี่สิบสอง แล้วนะคะ พิงจะพาคุณลูกค้ามาดูรถเข้าใหม่นะคะ ปีใหม่เลขไมล์น้อยๆนะคะ ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ สี่ประตูยกสูงคันนี้เลยนะคะ คันที่อยู่ข้างหน้าของพิงนี่เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าลูกค้าท่านใดที่มองหาอยู่นะคะโฉมนี้นะคะ ปีใหม่เลขไมล์น้อยๆนะคะ ตอนนี้เข้ามาแล้วนะคะ เป็น Toyota Revo Prerunner สี่ประตู สองจุดสี่ E Plus นะคะ ปี สองพันสิบเก้า จดปลายปี สองพันยี่สิบ คันนี้นะคะ สีดำดุดันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่อยากได้ใช้เอ่อเขาเรียกว่าอยากได้รถใช้งานนะคะทำมาหากินรับเหมานะคะ คุณลูกค้าขึ้นเขาลงห้วยนะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ สี่ประตูยกสูงนะคะ ล้อแม็กสวยๆ แถมมาให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ มาดูในส่วนของรายละเอียดกันเลยนะคะ กระจังหน้าของเขานะคะ จะได้เป็นกระจังหน้าสีดำแบบรังผึ้งนะคะ ตัดขอบด้วยโครเมียมนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้โตโยต้านะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ เจ็ดห้าหกสาม นะคะ คุณลูกค้ากระจังหน้าด้านล่างนะคะ จะเป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถนะคะ คุณลูกค้าเป็นกระจังหน้าแบบรังผึ้งนะคะ ในส่วนของไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ ที่อยู่ด้านล่างนะคะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ ในส่วนของล้อคันนี้นะคะ ได้ล้อแม็กแต่งซิ่งสวยๆมาให้ด้วยนะคะ ได้ยางปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ได้แม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ แม็กแต่งซิ่งสวยๆนะคะ สายซิ่งห้ามพลาดนะคะ ล้อนี่เลยดุดันกันเลยทีเดียวนะคะ ขึ้นเขาลงห้วยได้เลยนะคะ ยางปีใหม่ด้วยนะคะ ยางปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ มีราวบันไดสีดำมาให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้า นี่เลยนะคะ น็อตได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แห้งๆนะคะ เดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ จะติดกับกระจกข้างรถมาให้นะคะ มือจับจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ คุณลูกค้า มีโลโก้รีโวอยู่ด้วยนะคะ กระจกแท้เดิมนะคะ มาดูในส่วนของภายในกันเลยค่ะในส่วนของภายในของเขานะคะ ก็จะได้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ กระจกพับไฟฟ้านะคะ มือจับจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ ตัดด้วยสีเทานะคะ ช่องด้านล่างสามารถใส่เอกสารแก้วน้ำขวดน้ำมาให้ได้นะคะ นี่คือปุ่มของปุ่มกดนะคะ ของนี่ฝั่งของถังน้ำมัน แล้วก็ภายในห้องเครื่องนะคะ คุณลูกค้า พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ จอทัชสกรีนนะคะ แอร์นะคะ ได้เป็นแอร์อนาล็อกนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ตรงกลางมีที่วางแก้วน้ำมาให้นะคะเบาะผ้าสีดำนะคะ ตัดด้วยด้ายสีเทาสวยๆแบบนี้นะคะ คุณลูกค้าในส่วนของเบาะนะคะ มีการปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะคุณลูกค้ามาพร้อมกับพรมกระดุมที่เป็นสีดำทั้งสองฝั่งนะคะคอนโซลด้านหน้าของเขานะคะจะเป็นสีดำนะคะ two-tone ภายในจะเป็นสีดำเช่นเดียวกันนะคะพื้นที่ของเขานี่คือกว้างขวางนะคะน่าใช้งานสุดๆกันเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวพิงจะขึ้นให้ดูนะ นี่เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะตรงพวงมาลัยลูกค้าสังเกตเลยนะคะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะลดระดับเสียงตรงในส่วนของวิทยุนะคะหรือลูกค้าจะเปิดวิทยุก็กด ตรงพวงมาลัยได้เลยนะคะสะดวกสบายพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะโลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้โตโยต้านะคะไม่ขาดไม่ถลอกนะคะไฟฉุกเฉินใช้งานได้ปกติไฟติดทุกดวง นะคะคุณลูกค้านี่ เอาไว้ใส่แบบแว่นตาก็ได้นะคะแล้วก็มีม่านกันแดดมาให้ด้วยนะคะ อุปกรณ์ของเขาครบเลยนะคะคู่มือต่างๆนะคะ นี่สามารถใส่สินค้าได้อีกด้วยนะคะคุณลูกค้า อ่าเดี๋ยวพิงจะพาไปดูในส่วนของภายใน ผู้โดยสารกันเลยนะคะตามพิงมาเลยค่ะ ในส่วนของผู้โดยสารนะคะก็จะได้เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะตัดด้วยลวดลายสีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะคะคุณลูกค้าในส่วนของเบาะผ้าของเขานะคะมีการปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะมาพร้อมกับพรมสีดำนะคะคุณลูกค้ายังไม่พอนะคะกระเป๋าใส่เอกสารนะคะคุณลูกค้าแล้วก็นี่ตัวห้อยสินค้านะคะฝั่งนี้ก็มีเช่นเดียวกันนะคะของเขานี่คือรีโวของเขาจะมีพื้นที่กว้างขวางออปชั่นคือของเขาครบเครื่องเลยนะคะที่สำคัญคันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะนั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยเห็นไหมคะลูกค้า สวยๆสำหรับคันนี้นะยกสูงด้วยนะคะตัวน็อตนะคะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะยางเดิมนะคะไม่ขาดไม่ถลอกมือจับแบบโครเมียมนะคะตัดขอบด้วยสีเทานะคะช่องด้านล่างสามารถใส่เอกสารใส่แก้วน้ำมาให้ได้ นะคะสำหรับคันนี้นะมาดูในส่วนของแม็กไลเนอร์กันมั่งนะคะคุณลูกค้าในส่วนของแม็กไลเนอร์นะคะเดิมๆกันเลยนะคะคุณลูกค้า นี่สวยๆเลยนะคะลูกค้าท่านใดที่ถูกใจนะคะตัวตัวของแม็กไลเนอร์ของเขาแบบนี้ นะคะก็อยากให้ลูกค้าโทรสอบถามรายละเอียดกับคันนี้ได้เลยนะคะลูกค้าจะจัดไฟแนนซ์หรือซื้อสดก็สอบถามกันได้เลยนี่คือการเก็บรายละเอียดหมดแล้วนะคะแม็กไลเนอร์ของเราก็เดิมๆกันเลยนะคะไฟเบรกตัวที่สามนะคะมือจับแบบโครเมียมนะคะแล้วก็มีกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะคะ Highlander คันนี้ได้เป็นตัว E เป็น Revo นะคะชุดไฟท้ายของเขาจะเป็นชุดไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะคุณลูกค้าสีดำสุดหล่อดุดันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Prerunner ยกสูงนะคะล้อแม็กแต่งซิ่งมาพร้อมนะคะยางดุดุแบบนี้เลยนะคะลูกค้าท่านใดที่สนใจ Toyota Revo นะคะ Prerunner สี่ประตู สองจุดสี่ E Plus นะคะแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็นปีใหม่ๆนะคะปี สองพันสิบเก้า จบปลายปี สองพันยี่สิบ นะคะเพจยนต์นะคะตั้งขายอยู่ที่ราคา หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ
มาดูในส่วน
คุณลูกค้าสังเกตได้จากตัวน็อตนะคะน็อตเดิมนะคะ ไม่ขยับออกจากที่รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ สติกเกอร์มอกนะคะ แผ่นเพจนะคะ คุณลูกค้าเช็คได้เลยนะคะ ในส่วนของแผ่นเพจนะคะ แบตเตอรี่นะคะคานเดิมตรงแท้จากโรงงานนะคะ ตรงคานสังเกตจุกยางรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ จุดแต้มสีนะคะ จุดแต้มสีเป็นจุดเลยนะคะ จุดแต้มสีเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ภายในห้องเครื่องนะคะ มีการปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่มีคราบหรือกลิ่นน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ คุณลูกค้าเป็นเครื่องแห้งๆนะคะ เดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ มาดูในส่วนของน็อตแก้มซ้ายแก้มขวากันเลยนะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ คุณลูกค้ารอยเม็ดอาร์ตเรียงรายเดิมๆกันนะคะสำหรับรถคันนี้ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเป็นสีนะคะ มี warranty หลังการขายอีก สามสิบ วันด้วยค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มองหาสี่ประตูยกสูงอยู่นะคะ อี พี นี้ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็น Toyota Revo Prerunner สี่ประตู สองจุดสี่ E Plus ปี สองพันสิบเก้า นะคะ จดปลายปี สองพันยี่สิบ สีดำนะคะ คันที่อยู่ข้างหน้าของพิงนี่เลยนะคะ ปีใหม่ๆ เลขไมล์น้อยๆนะคะ เลขไมล์อยู่ประมาณ เก้าหมื่นกว่าโลนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ โทรสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ ศูนย์แปดสอง นะคะ เจ็ดศูนย์สี่ สามสองห้าสาม นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขาที่หนึ่งนะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ เรามีสองสาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย เก้าสิบห้า นะคะ ลูกค้าท่านใดที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่ออัปเดตรถคันใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ แล้วพี่จะมารีวิวอัปเดตรถคันไหนให้คุณลูกค้าดูนะคะ ก็ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตาม อี พี ต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ